พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเรียกประชุมสสเมื่อวานที่ไหนคุณรู้ไหม
ที่ไหนคะ
ป่าลอยต่อปรากฏสสบอกว่ามันมีปัญหาเพราะนายกไม่ให้ความสำคัญกับสส
ลุงป้อมบอกว่านายกเหนื่อยมากนายกตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวม
ลุงป้อมปั้งเข้าไปปลายคางบรรดาแกนนำพรรคพลังประชารัฐหลังจากมีข่าวว่าจะมีการโหวตสวนและฟรีโหวตนายกลอยแพนายกว่า
ค่ะ อยากรู้ว่าข่าวมาจากไหนใครไปให้ข่าวพร้อมทั้งบอกว่านายกรู้เรื่องที่มีข่าวว่าพวกเราจะไม่เอานายกด้วย
และสัญญาณนี้ถูกส่งออกไปถึงพี่ใหญ่ลุงป้อม ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
เรียกประชุมสสเมื่อวานตอนเย็นๆที่ไหนคุณรู้ไหม
ที่ไหนคะ
ป่าลอยต่อ
ที่เดิม
เรียกไปประชุมกันปึ้งเสร็จแล้วปัง ปรากฏสสบอกว่า มันมีปัญหาเพราะนายกไม่ให้ความสำคัญกับสส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีปัญหาจึงต้องการที่จะเปิดให้มีการ ฟรีโหวตลุงป้อมบอกว่ายังไงครับ
ลุงป้อมบอกว่านายกเหนื่อยมากค่ะนายกตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวมส่วนที่ไม่มีเวลามาดูแลสสก็อย่าน้อยใจไปเลยว่านายกไม่ดูแลเพราะท่านทำงานเหนื่อยแต่รับฟังตลอดก็ขอให้สนับสนุนนายกและรัฐมนตรีของพรรคทุกคนที่ตั้งใจทำงานจึงขอให้โหวตไปในทิศทางเดียวกันเท่ากันทุกพรรค
นี่คือคำสั่งของพี่ใหญ่ ป.ประวิตรบอกว่าให้โหวตเท่ากันทุกพรรคและนายกก็เหนื่อย นอกจากนี้ลุงป้อม ปั้งเข้าไปปลายคาง บรรดาแกนนำพรรคพลังประชารัฐ หลังจากมีข่าวว่าจะมีการโหวตสวนและฟรีโหวตนายกลอยแพนายกว่า
ค่ะ
อย่างไร
อยากรู้ว่าข่าวมาจากไหนใครไปให้ข่าวเพราะทางนี้ก็ปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพร้อมทั้งบอกว่านายกรู้เรื่องที่มีข่าวว่าพวกเราจะไม่เอานายกด้วยเพราะนายกได้ไลน์มาหาด้วยตัวเอง
<laughs> และลุงป้อมสอยปึ้งเข้าไปบอกว่านายกรู้นะ
ไลน์ค่ะ
ว่าใครที่เป็นแกนนำจะโหวตไม่เอานายก3 คน 1. ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า 2. วิรัชรัตนเศรษฐ์ 3. ไผ่ลิก
นี่ระบุชื่อเลยเหรอ
ใช่เต้นกันต้องบางเลยไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ดุเดือดจริงพี่โอ
ดูเดือดไหม
ใช่
การเมืองวัคซีนดุเดือดขนาดไหนขณะที่ลุงป้อมประชุมพรรค และสมาชิกพรรคอยู่ที่ป่าลอยต่อ กริ๊งเสียงดังสนั่นลั่นทุ่งมาจากบุรีรัมย์นิเวศโดยคุณเนวินชิดชอบโทรมาหาลุงป้อม คุยอะไรกันไม่รู้แต่เข้าใจได้ว่าเช็คว่าจะมีการฟรีโหวตกันหรือลุง
เขาก็กลัวเด้อเขาก็กลัว
และถ้าฟรีโหวตกันเมื่อไหร่นั้นแสดงว่าอะไร
ค่ะ
การเมืองวัคซีนจะโฟกัสไปที่2คน คือ ลุงตู่และ น้องหนูอนุทินชาญวีรกูลเพราะอะไร มาดูนี่การอภิปรายรอบนี้ ใช้เวลาทั้งหมด4วัน4คืนครับ4วัน4คืน อภิปรายนายกรัฐมนตรีทั้งหมดและรองหนูทั้งหมด4วัน4คืนเนี่ยใช้เวลา
40 ชั่วโมง
เฉพาะ
สองคนนี้
พลเอกประยุทธ์คุณอนุทิน
33 ชั่วโมงจาก40 ชั่วโมงค่ะ
อีกทีสิ
33 ชั่วโมงจาก40 ชั่วโมง
4คนนี้
เอาไป7 ชั่วโมงจาก40 ชั่วโมงพอ
เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลยว่าการเมืองเรื่องวัคซีนจะพุ่งเป้าไปที่นายกและ รองอนุทินชาญวีรกูล ถ้าท้าวมาลีวราช คนนี้ ไม่จัดการเรื่องประตูที่จะเปิดกว้างว่าด้วยเรื่องโหวตฟรี ยุ่งเลยครับ รอดูการเมืองเรื่องวัคซีนในสภาร้อนฉ่ากันถึง อีก4วันครับ